อ๊อฟ ศุภณัฐรับไม่กล้ามีความรักเผยอาบน้ำมนต์สิบแปดถังเพื่อความเป็นสิริมงคล อ๊อฟ ศุภณัฐรับไม่กล้ามีความรักเพราะกลัวทัวร์ลงเผยอาบน้ำมนต์สิบแปดถังเพื่อความสิริมงคล เป็นอีกหนึ่งหนุ่มสายบุญและสายมูเช่นเดียวกันอย่างหนุ่มอ๊อฟ ศุภณัฐที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้มีการอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์กับอวินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาวหมอดูชื่อดังแถมล่าสุดตนก็ยังได้ไปอาบน้ำมนต์กับพระอาจารย์ที่วัดสำเภางามจังหวัดชัยนาทถึงสิบแปดถังอีกด้วยพร้อมกับเผยว่าการอาบน้ำมนต์ครั้งนี้ไม่ใช่ว่าตนมีเคราะห์แต่อย่างใดเพียงแค่ต้องการให้เป็นสิริมงคลต่อชีวิตเท่านั้นพร้อมเผยถึงภาพแนบชิดสาวคนหนึ่งจนหลายคนเดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นรักครั้งใหม่หรือเปล่า ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้เดินทางมาพูดคุยกับอ๊อฟ ศุภณัฐหลังเจ้าตัวได้ไปอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตนเคยคุยกับหลวงพ่อเอาไว้ที่ชัยนาทว่าก่อนวันเกิดหรือหลังวันเกิดถ้าสะดวกมาก็อยากให้อาบน้ำมนต์เพราะทางบ้านตนก็มีความเชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรอย่างมากเลยเพื่อไม่ให้มาขัดดวงรอบนี้ตนเลยได้ไปอาบมาสิบแปดถังในปีปีหนึ่งตนก็ไปหลายรอบอยู่อาบน้ำมนต์ครั้งนี้ก็เพื่อให้เป็นสิริมงคลด้วยและส่งผลบุญไปสู่เจ้ากรรมนายเวรเพื่อจะได้เปิดดวงเป็นโชคลาภ เจ้าตัวก็ได้ยืนยันการอาบน้ำมนต์ครั้งนี้ไม่ได้มีเคราะห์อะไรตนก็คิดว่าดวงทุกคนก็มีเคราะห์อย่างของตนก็มีแต่การอาบน้ำมนต์ครั้งนี้ตนก็อยากไปอาบอยู่แล้วและนอกจากจะอาบน้ำมนต์แล้วนั้นตนยังได้ไปทำบุญสร้างพระด้วยที่วัดสำเภาแก้วเพราะวัดนี้ให้ปาฏิหาริย์กับพ่อของตนตนก็เชื่อมากๆเลย อย่างการอาบน้ำมนต์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วตนก็ได้อวินไทยทำพิธีให้ด้วยได้อาบไป สองถึงสาม ถังโดยมีจุดประสงค์เดียวกันซึ่งตนเป็นอีกหนึ่งคนที่นับถืออวินไทยด้วยมีคนแนะนำให้ตนไปเปิดดวงด้วยทางแคนดี้รากแก่นได้จัดพิธีขึ้นบ้านใหม่ด้วยตนก็ได้ไปร่วมงานแต่ก็ไม่รู้ว่าที่ตนได้นั่งข้างๆคืออวินไทยแต่คิดว่าเสียงคุ้นๆเลยมีคนบอกว่าเป็นอาจารย์ตนก็เลยบอกว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้าไปหาอาจารย์และได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงจังหวัดนครนายกและได้ให้อาจารย์อาบน้ำมนต์ให้ทันที หลังจากนี้ตนก็คิดว่าจะมีการได้ไปทำบุญและไปมูเยอะขึ้นเพราะได้รู้จักกับอาจารย์แล้วและยังได้ให้ตนได้อาบน้ำมนต์กับท่านอีกสามครั้งพร้อมกับแนะนำวิธีการแก้ไขส่วนการไปมูของตนตนก็บอกว่าช่วงนี้มีความรู้สึกอยากมูมากเลยเพราะใกล้ปีใหม่แล้วอยากจะเปิดดวงให้ดีขึ้น ถามถึงเรื่องหัวใจตอนนี้ตนบอกว่าตอนนี้เหมือนเดิมนิ่งๆไม่ได้ตามหาเลยช่วงนี้ก็มีแต่เพื่อนๆและมีกลุ่มที่ถ่ายละครด้วยกันได้ไปปาร์ตี้ออกกำลังกายตีแบดกันส่วนภาพที่ตนกำลังแนบชิดกับสาวคนหนึ่งตนก็เผยว่าตอนนั้นตนก็เล่นกันและเป็นร่างสองของตนไปเที่ยวกันสิบกว่าคนซึ่งก็ยืนยันว่าตนเพิ่งจะเจอกับผู้หญิงในรูปในวันนั้นเลยบอกอีกว่าไม่ได้สนิทกันแต่ในรูปอาจดูเหมือนสนิทเพราะเป็นร่างสองของตนซึ่งก็เป็นเพื่อนใหม่ที่น่ารัก หลายคนมองว่าที่ตนยังไม่มีแฟนเพราะกลัวทัวร์ลงตนบอกว่าถ้าเมื่อก่อนตนอาจจะไม่กลัวแต่ตอนนี้ตนก็ยอมรับว่าตนไม่อยากให้ใครมาซีเรียสกับเรื่องส่วนตัวเพราะไม่ได้อยากดังกับกระแสเรื่องพวกนี้อีกต่อไป เมื่อก่อนตนก็ไม่คิดว่ามันจะกระทบจิตใจตนก็เป็นคนคิดบวกตลอดแต่ก็คิดว่าตัวเองรับกระแสมาเรื่อยๆเลยรู้สึกเข็ดและไม่อยากให้ทุกคนมาซีเรียสกับเรื่องส่วนตัว ถามถึงความกังวลถ้าเกิดไม่มีแฟนเจ้าตัวก็บอกว่าไม่มีความกังวลเลยถ้ามีคนเข้ามาตนก็ไม่รู้ว่าพร้อมจะเปิดใจไหมแต่ตนก็พร้อมเป็นเพื่อนนอกับทุกคนมองว่ามิตรภาพแบบเพื่อนจะคบกันได้ยาวนานและจะสนุกมันจะไม่แปลเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเลยตนก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักแล้วช่วงนี้มีแต่อยากจะดูแลพ่อแม่และหวังแค่เรื่องงานให้มีงานดีๆเข้ามา